นี่เราเปลี่ยนชื่อเป็นแก๊งหมูแล้วนะครับผมเราจะมาแนะนำผมเนี่ยผมชื่อหมูนุ่มนะครับผม
หมูสู้มีดครับหม่อมเป็นหม่อมหมูสู้สู้มีด
หมูติดหอยครับผม
ติดต่อย
ปอย
หมูบาดจ่อย
หมูปัดจ่อยนะครับเป็นหมอยพวกบาดไม่ใช่
เกียร์มัวครับเมียก็ยังนั่งอยู่นี่อยู่เลย
ตายแล้วกลัวเมียไอ้เหี้ยจะไปกลัวทำเหี้ยอะไรพี่กลัวเมียกลัวหมาดีกว่าเอาจริงๆอ่ะ
ไอ้สัส
พูดคำนี้กับกูอย่างนี้นะโอ้ย
Buddy, you're a boy, make a big noise playing in the
โอ้ย
เอาเลย
ขอโทษครับขอโทษ ขอโทษครับขอโทษขอโทษครับ
ไอ้เหี้ยหัวลั่นเลยอะ
โอ้สมองฟิวเลย
ไอ้น้องโบมามึงมาผิดจังหวะมากเลยไอ้สัตว์ กูยังสั่นอยู่เลย
พี่บอสสู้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 
เมียตบดังโบ๊ะเลย
สู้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 สอเสือสระอูไม้โทไม้ยมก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 ไม้
อย่ามกพ่อมึงไงไอ้เหี้ยเฮ้ยนาคินสีบุญเรืองนายจะมาแย่งบัฟเราไม่ได้นะนาคิน
ไอ้ซะไอ้สัตว์
อ๋อกูไม่ได้ฟาร์มป่าดีกว่าขอโทษขอโทษกูผิดเอง
พี่บอส
กูเอา flicker มา เหี้ยกูสมองกูลวนไปหมดแล้วไอ้สัส
สมองกระจาย
เฮ้ยนาคอสนาคอส มึงนาคอสเหรอ มึงนาคอสไม่ใช่นี่ตัวอะไรอะ เอามันเอามันอุ้ยจะตายแล้วนะพี่
เอามึงไม่ตีอ่ะ
มันไม่ได้ มันหนีมันพุ่งหนีอ่ะ skill พุ่งมันไกลอ่ะ อันแน่ไอริ ถอยถอยถอยเออขอบคุณครับพี่ปัดโอ้โหรอดตายมาพี่เลยเนี่ย
Nice.
พี่ปัดบอกขอโทษ
เอาเอาเอาเลือดตัวเองมึงเห็นเลือดตัวเอง
ขอโทษ
ไม่ยก
โอ้โห ไม่น่าช่วยเลย
อลิสไม่เล่นเหรอ
เอาอลิสเลือกมาก็ไม่เล่น
อ้าว
คุยกับ คุยกับกำแพงอยู่อ่ะ
เป็นไงเป็นไงดู step กูเมื่อกี้พวกมึงอ่ะเดี๋ยวดูของจริงอ่ะผมอ่ะ นี่ไงมูหลาดอยู่ตรงนี้มูหลาดอยู่ตรงนี้ มูหลาดอยู่ตรงนี้เอาไว้เออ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 ตีคาป้อมแล้วก็พิชโนก็ลาดไปซะ พี่ดูพี่ดูความหิวคิวของคนน่ะความหิวคิวของคนน่ะพี่
ไป
สวยมากซันซันสวยมากซัน
ในพุ่ม
โอ้ไม่รู้จักตบกูยังลูก
เฮ้ยเอาไว้เอาไว้
เอาตัวไหน
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ได้นะ
กูเองพี่สโนพี่จะมาลาจอดผมใช่ไหม
คนที่ดักเราอยู่อ่ะเห็นปะ
พี่สโนพี่สโนถอยถอยถอย คิวโหดแบบตอนด่าเมียหน่อยครับพี่เป็นไอดอลผมเลยมึงมึงเห็นกูด่ามึงกูโดนอะไรมึงเห็นป่ะโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย นี่ไง มาเลย เอาดิมึงกูบิงกูบิงกูหิว
เฮ้ยระวังหลัง
กูหิว
อะไรอะไร
เรียบร้อยโดนป้อมฆ่าตายควายหิวพ่อ
ไอ
ผมอ่ะ
มันมาเอามังกรไปแล้วพี่มันมาเอามังกรไปแล้ว
ช่วยตีมังกรหน่อยครับช่วยตี
อ๋อ
เฮ้ยมันมีไอตัวบินมา
ต้องแยกเอามังกรระหว่างตอนนี้มันกลางกลางสองไม่ได้เลย
ผมเองผมเองผมเองผม
พี่ กลางกลางกลางปิดกล่องได้ครับ
ผมเอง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 เดี๋ยวเอาล่างก่อนเอาล่างก่อนเอาล่างก่อน
อุ้ยไฟไฟไฟเป็นอะไรกัน
ขอบคุณครับ
โอ้ยโดนไฟ
สวยอีกทีเดียว
ครับน้ำใจครับ
สุดล่าฟ้าเขียวไม่ทัน
ใครใครยอมแพ้วะ
ใครกดวะ
อลิสเลยอลิสแหละ
ก็คือไม่มีนะทุกคนคนดูครับไม่มีใครคุยกับกูแล้วตอนนี้ มีแต่พวกมึงนี่แหละ
กลางเลยพี่บนบนบน
กลางได้กลางได้กลางได้
กลางเลย
เอาเปล่ามา เออสวย ขอบคุณคุณอภิวัตกาเวนีนะครับผมที่
มาดิมาดิ
เอาเอามันเลยเอามันดิ เอาต่อเอาต่อ
มองไม่เห็นตัวเองเลย
เอาต่อเอา เอาใครรัดกูอีกอะ
ป้อมนะป้อมนะพี่เอาป้อมนะ
ป้อมเลยป้อมเลยป้อมเลย
ครับรีบจบครับ
ป้อมป้อมเอาตู่บ้างก็ได้
เฮ้ย
เออ
โอ้ย
เชี่ยเล่นกับบอทปะวะเฮียสองตาแล้วอะ
ฟอร์ม
เมื่อกี้บอสตายกี่ตัว
ผมไม่ตายเลยเมื่อกี้อะ
ใช่เหรอ
ไข่ล่วงวะต่อหน้าผมเมื่อกี้ล่วงไปปุ๊บเลย
มะม่วงหรือเปล่ามึงดูผิดป่ะไอ้ซัน
เออผมคงดูผิดว่ะพี่